VOLK_Caravelle T6 เจอปัญหาอาการสะเทือน อยากให้ผู้โดยสารนั่งเบาะ VIP นั่งโดยสารนุ่มนวลนั่งสบาย ติดตั้งโช้ค OZY มาพร้อมปุ่มปรับน้ำหนัก 32 ระดับ คู่กับสปริง Bilstein VOLK Caravelle T6 ติดตั้งโช้ค OZY แบบ monotube ด้านหน้า มาพร้อมปุ่มปรับน้ำหนัก 32 ระดับโช้คหลัง OZY monotube แบบ sub tank มาพร้อมปุ่มปรับน้ำหนัก 32 ระดับ คู่กับสปริง Bilstein ออกแบบเน้นในเรื่องความนุ่มนวลเส้นเล็กขดถี่กระจายแรงดีดได้ช้า เพิ่มความนุ่มนวลในการนั่งโดยสาร VOLK_Caravelle ไม่ว่าจะเป็น T5 T6 อย่าอัปเกรดช่วงล่างให้นุ่มนวลนั่งสบาย ผู้โดยสารนั่งเบาะ VIP นั่งโดยสารนุ่มนวลนั่งสบายตลอดการเดินทางโช้ค OZY แบบ monotube แก๊สผสมน้ำมัน ที่มีขนาดกระบอกลูกสูบใหญ่ มาพร้อมระบบวาล์วออโต้และปุ่มปรับน้ำหนัก 32 ระดับ ติดตั้งคู่กับสปริง Bilstein สปริง Bilstein จะเห็นได้ว่าออกแบบมาเส้นเล็กขดถี่ดีดตัวช้าเพิ่มความนุ่มนวลในการนั่งโดยสาร VOLK_Caravelle T5 T6 อัปเกรดช่วงล่างใหม่ให้ผู้โดยสารนั่งเบาะ VIP นั่งโดยสารนุ่มนวลนั่งสบาย ด้านหน้าโดยโช้ค OZY แบบ monotube แก๊สผสมน้ำมัน ที่มาพร้อมปุ่มปรับน้ำหนัก 32 ระดับคู่กับสปริง Bilstein ชอบนุ่มหนึบแบบไหนเจ้าของและสามารถปรับแต่งความนุ่มนวลได้ถึง 32 ระดับโช้ค OZY monotube คู่กับสปริง Bilstein ด้านหน้ารถ VOLK_Caravelle นั่งโดยสารนุ่มนวลนั่งสบาย ลดอาการสะเทือน เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ที่หนึบนิ่ง ลดอาการเหวี่ยง ลดอาการโคลง VOLK_Caravelle T5 T6 อัปเกรดช่วงล่างใหม่ให้ผู้โดยสารนั่งเบาะ VIP นั่งโดยสารนุ่มนวลนั่งสบาย ด้วยโช้ค OZY แบบ monotube แก๊สผสมน้ำมัน ที่มีขนาดกรอกลูกสูบใหญ่ มาพร้อมระบบวาล์วออโต้และปุ่มปรับน้ำหนัก 32 ระดับ คู่กับสปริง Bilstein เส้นเล็กขดถี่ดีดตัวช้าสร้างความเนียนนุ่มในการนั่งโดยสาร ชอบนุ่มหนึบแบบไหนโช้ค OZY มาพร้อมปุ่มปรับน้ำหนัก 32 ระดับ ที่เจ้าของรถสามารถกำหนดความนุ่มนวลได้แบบตามใจชอบ VOLK_Caravelle T5 T6 นุ่มนวลนั่งสบายด้วยโช้ค OZY คู่กับสปริง Bilstein ด้านหลังรถ VOLK_Caravelle T6 อัปเกรดช่วงล่างใหม่ให้ผู้โดยสารนั่งเบาะ VIP นั่งโดยสารนุ่มนวลนั่งสบายตลอดการเดินทางด้วยโช้ค OZY แบบ monotube แบบ sub tank คู่กับสปริง Bilstein โช้ค OZY แบบ monotube แบบ sub tank มาพร้อมปุ่มปรับน้ำหนัก 32 ระดับ คู่กับสปริง Bilstein เส้นเล็กขดถี่ดีดตัวช้า เพิ่มความเนียนนุ่มในการนั่งโดยสาร ผู้โดยสารนั่งเบาะ VIP จะสัมผัสถึงความนุ่มนวลลดอาการสะเทือน ลดอาการโคลงสมรรถนะหนึบนิ่ง ท่านเจ้าของรถ VOLK Caravelle ไม่ว่าจะเป็น T5 T6 ทุกรุ่นทุกโฉม อยากอัปเกรดช่วงล่างใหม่ให้นุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบาย ติดตั้งโช้คออสซี่แบบ monotube แบบ sub tank แยกห้องแก๊สห้องน้ำมัน ที่มีพื้นที่ของบรรจุแก๊สและน้ำมันได้เยอะ เซตค่าความนุ่มนวลหนึบนิ่งด้วยปุ่มปรับนุ่มนวล32 ระดับ นอกจากนี้โช้คออสซี่แบบ monotube ออกแบบมีระบบวาล์วออโต้ ระบบวาล์วออโต้จะทำงานทันทีที่สปริงดีดตัวโช้คออสซี่จะเพิ่มแรงหน่วงเองอัตโนมัติ แรงหน่วงจะทำงานสัมพันธ์กับการดีดของคอยล์สปริง ยิ่งได้สปริง Bilstein เส้นเล็กขดถี่ กระจายแรงดีดได้ช้า เพิ่มความเนียนนุ่มในการนั่งโดยสาร โช้คออสซี่คู่กับสปริง Bilstein ด้านหลังรถ VOLK Caravelle ผู้โดยสารนั่งเบาะ VIP นั่งโดยสารนุ่มนวลนั่งสบายตลอดการเดินทาง ลดอาการสะเทือนเสียงดังส่งมายังห้องโดยสาร VOLK Caravelle T5 T6 อัปเกรดช่วงล่างใหม่ให้ผู้โดยสารนั่งเบาะ VIP นั่งโดยสารนุ่มนวลนั่งสบายด้วยโช้คออสซี่ที่มาพร้อมปุ่มปรับน้ำหนัก 32 ระดับคู่กับสปริง Bilstein VOLK Caravelle T5 T6 นั่งโดยสารนุ่มนวลนั่งสบายตลอดการเดินทางด้วยโช้คหน้าหลังออสซี่มาพร้อมปุ่มปรับน้ำหนัก 32 ระดับคู่กับสปริง Bilstein ผู้โดยสารจะสัมผัสถึงความนุ่มนวลในการนั่งโดยสารตลอดการเดินทางลดอาการสะเทือนลดอาการโคลง สมรรถนะหนึบนิ่ง VOLK Caravelle T5 T6 นั่งโดยสารนุ่มนวลนั่งสบายลดอาการสะเทือนโดยโช้คออสซี่คู่กับสปริง Bilstein สนใจติดต่อเมิร์ด4x4บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ 7